สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ผม กลับมาซ้อมมวยอีกครั้งหนึ่งที่วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิม ก็วันนี้จะจับเป้าให้กับพี่เล็ก พี่เล็กอายุเท่าไหร่เนี่ย ผม 67 ครับ 67 แต่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ครับ
ครับ
วันนี้ผมจะจับเป้าหมัด อันนี้ไม่ได้จับมาสักเท่าไหร่นะครูบา 3 เดือนแล้วนะ
โอ้ 3 เดือนแล้วครับ3 เดือน
3 เดือนอ่ะวันนี้ก็จะลองจับเป้าหมัดกันบ้าง วิธีการสอนของผมก็คือเราจะนับเป็นตัวเลข จะนับเป็นตัวเลขนะครับ1แยบ แยบค้างไว้ก่อนค้างไว้1 2ต่อยตรง3 2ต่อยตรง3ฮุกฮุก ฮุก ฮุกที่4อัปเปอร์คัต5 6 8 1 8 1 8ว่างเลยครับว่างเลย โอเฮด ดูดีมากอย่างนี้ ครูบาเดินวนเดินวน
ครับโอเคครับ
ให้เห็นรอบๆบริเวณ1 ถึง 8ช้าๆ1 2 3 4 5 6 7 8ดีมากครับ1 ถึง 8 1 2 1 ถึง 8ครับช้า1 6 8โอเค1 8 1 7ดีมาก2 3ดีครับ2 2 1 1โอเคทีนี้ถ้าผมบอกโลเนี่ยว่าโลนี่ ก้ม ก้ม ก้มโล ก้ม โลอีกทีนึง โล โลโอเค1 2โล ก้ม1 2โล โล3 2โอเคดีมากครับ1 1บน1ล่าง2ก้มลงไป เป็นไงครูบา
ครับ
ก็ยังเหลืออยู่ไหม
ครับครับยังมีเขาอยู่ครับยังมีเขา
ยังมีเขาอยู่อ่ะ1 ถึง 8ครับ ก้ม1 ถึง 8ครับ ก้มลงไป ก้ม1 ถึง 8โอเค เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะมาเรียนมวย แบบพี่เล็กที่วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมนะ เดี๋ยววันไหนผมว่างจากงานสภาผมจะมาจับเป้าให้ขอบคุณครับ
ครับผม